แฟนนอกใจ ทำยังไงดีคะ ถ้าครูโดนแฟนนอกใจทำยังไงคะ ง่ายๆคุยกับตัวเองให้จบค่ะ ไหวไหม ตัดใจได้ปะ ถามอย่างนี้เลย ถ้าสมมติกูจับได้มันนอกใจกูไม่ว่ามันจะนอกใจแค่พูด ไปเจอกันแล้วมีอะไรกันแล้วก็ตาม ไม่โผล่ไปปรึกษาใครทั้งนั้น คุยกับตัวเองเนี่ยค่ะ ถ้าเลิกไหวไหม คิดว่าตัดเขาได้หรือยังไม่มีเขาได้หรือยังถ้าในใจบอกว่ายังไม่พร้อมก็ยอม ยอมให้สุดค่ะเดี๋ยวมันจะหมดแต่ว่าในระหว่างที่ยอมนั้นน่ะมันจะมีบางอย่างที่เราต้องทำควบคู่เช่นโอเคตอนนี้สถานะคือฉันกำลังเตรียมตัวเลิกกับมึงนะแต่กูยังไม่พร้อมไม่มีมึง แต่กูก็ต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตฉันอยู่ได้โดยไม่มีมึง ในเวลาที่ตัวเองจำกัดไว้เช่นฉันจะมีมึงอีกแค่3 เดือนเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำใจตัวเองว่าฉันจะมีมึงอีก3 เดือนหลังจากนั้นคนคนนี้จะตายจากฉันแล้วนะหรือคิดง่ายๆว่าแฟนฉันกำลังเป็นโรคร้าย ภายใน3 เดือนเนี่ยเขากำลังจะตาย เราจะทำดีกับเขาให้สุดอยากทำอะไรทำให้หมดเขานอกใจไม่คิดถึงเรื่องนอกใจคือทันทีที่จับได้ว่าแฟนนอกใจ ให้คิดอย่างนี้เลยว่าเขาเป็นโรคร้าย และเขาจะอยู่กับเราอีกจำนวนเวลาที่เราจำกัดขึ้นมาเลยอีก1 อาทิตย์1 เดือน3 เดือนอะไรเงี้ยให้เวลาสัก3 เดือนเถอะจริงแล้วคุณก็บอกว่าอีก3 เดือนเขาจะตายแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะทำทุกอย่างให้เขาให้สุดไม่จู้จี้จุกจิกไม่ถามไม่อะไรอยากทำอะไรให้คนคนนี้ทำและจินตนาการเสมอว่าคนคนนี้กำลังจะตายจากชีวิตฉันแล้วนะ ฉันจะไม่มีเขาอีกต่อไปนะฉันจะทำดีกับเขาให้สุดเลยฉันจะดูแลเขาฉันจะปฏิบัติเขาทำให้เขาจนสุด คือจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะรู้สึกอินตัวมันเองคุณเชื่อเถอะคุณลองทำดิแต่คุณต้องทำโดยที่คุณไม่ได้มานั่งคิดว่ามึงนอกใจกูกำลังจะเลิกมึงกูเก็บมึงอะไรอย่างนี้ไม่นะมึงเก็บอารมณ์คุณให้ได้เอาชนะใจคุณเองให้ได้นะ สอง คุยกับตัวเองให้จบว่าถ้าจบตอนนี้ได้ไหม ถ้าจบตอนนี้ได้แต่ครูเป็นคนค่อนข้างเด็ดขาดนะ ถ้าจบตอนนี้ได้คือเดินเข้าไปเลยว่าฉันจับได้ว่าเธอมีคนอื่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ต้องขอโทษจบ ก็ say bye เลย goodbye เลย bye ทำได้แค่2 อย่างค่ะมนุษย์มันมี2 อย่างแหละยี่ลูกคนเวอร์ แฟนนอกใจ เลิกวุ่นเวอร์มึงโผล่ไปวุ่นเวอร์กับใครก็ตามอ่ะ เขาแนะนำดีแค่ไหนนั่งกินเหล้าหมดไปกี่ลังเป็นโรงงานถ้า you ยังคุยกับตัวคุณไม่เคลียร์ ใครก็ทำให้คุณรู้สึกดีไม่ได้ จับได้ว่าแฟนนอกใจเคลียร์กับตัวเองจบว่าทนได้ปะ พร้อมที่จะมีคือยังทำใจไม่ได้ที่ไม่มีเขาใช่ไหมก็ให้เวลาตัวเองเลย แล้วก็จัดการตัวเองแบบนั้นทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าคิดว่ากูขาดเขาได้ละกูจบได้จริงๆ ไปบอกเลิกจบแค่นั้นค่ะวิธีการจัดหา เวลาวิธีการจัดการแฟนนอกใจ